สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง BUBBLE BING วันนี้บิงจะมาอธิบายสายอาชีพเบื้องต้นของเกม Legend of Edda กันค่ะ Bubble Bing ใน patch ล่าสุดของ Serve Classic สายอาชีพจะมีถึงคลาส 2 เท่านั้น แบ่งออกเป็น 3 อาชีพค่ะ 1 ก็คือ Rogue เป็นสายโจมตีทางกายภาพหรือ Physical Damage โดยในเลเวล 1-19 นี้ จะยังสามารถสลับเป็นโจมตีระยะไกลแบบใช้ธนู หรือโจมตีระยะประชิดแบบใช้กาตาได้ค่ะ 2. สาย Fighter เป็นอีกสายที่โจมตีแบบกายภาพ โดยจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ แต่เพิ่มมาด้วยความทนทานที่ทำให้ยืนได้นาน ส่วนสายสุดท้ายก็คือ Mage เป็นสายเดียวที่เป็นการโจมตีระยะไกลแบบเวทมนต์หรือ Magic Damage โดยในเลเวลนี้สามารถสลับไปใช้อาวุธสำหรับ heal ได้ หรือจะเป็นการร่ายโจมตี monster ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงคลาส 2 กันเลยนะคะ ในเลเวลนี้จะยังสามารถสลับอาวุธได้อยู่นะ แต่ว่าไม่สามารถใช้ skill ของอาชีพอื่นได้แล้วจ้า สำหรับสาย Rogue คลาส 2 จะแบ่งออกเป็น Archer ที่ใช้ธนูโจมตีระยะไกล กับ Assassin ที่ใช้กาตาเป็นการโจมตีระยะประชิดค่ะ สำหรับอาชีพ Archer นะคะ ข้อดีของเขาก็คือ damage ระยะไกลเขาจะแรงแล้วก็แม่นยำมาก และเขาเองก็ยังเป็น damage หลักๆใน guild war ต่างๆ เป็นตัวทำ damage เป็นตัวปิด job มี skill ในการวางกับดัก เป็นอาชีพคลาสสิกมากๆในการฟาร์ม แล้วก็จะรวยเร็ว เก็บเลเวลได้เร็วมากๆ ส่วนข้อเสียของเขาเลยก็คือตัวเขาจะบาง จะยืนค้ำไม่ค่อยได้ แล้วก็โดนเล็งด้วยนะคะ ก็คือถ้ามีการ PVP อะไรเขาจะโดนเล็งเป็นลำดับต้นๆ skill หมู่ก็น้อยแล้วก็ตีได้ทีละตัวค่ะ ถ้าพูดถึง Assassin นะคะ ก็คือเป็นสายนักลอบฆ่า เป็นสายประชิดตัวรีบฆ่ารีบออกอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาเป็น damage ระยะใกล้ที่แรง เน้นตีเร็ว เน้นติด cri นะคะ เป็นสายป่วน เป็นสาย damage อีกตัวหนึ่งที่ปิด job เร็วมากๆ ใน war ของเผ่านะคะ มี skill หายตัว มี stun แล้วก็มีเด้งเลือดด้วย ดังนั้นเนี่ยทำให้เขาฟาร์มได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาสามารถเด้งเลือดด้วยตัวเอง เขาไม่ต้องพึ่งพระถูกไหม และเขาก็สามารถเก็บเลเวลได้ไวเช่นกันนะคะ ส่วนข้อเสียของเขาเลยก็คือเนี่ยเขาตัวบาง เขายืนค้ำนานไม่ได้ ต่อให้เขาหลบเยอะเนี่ย ถ้าโดนเนี่ยคือเขาก็เจ็บหนักเพราะตัวเขาบางถูกไหม แล้วก็ skill หมู่เขาก็ไม่ได้เยอะค่ะ skill หมู่น้อย แล้วก็เน้นตีทีละตัวเหมือนกัน สำหรับสาย fighter จะแบ่งออกเป็น Warrior แล้วก็ Swordsman นะคะสำหรับ Warrior เนี่ยค่ะจะใช้อาวุธแบบดาบสองมือ แปลว่ามือทั้งสองมือของเขาเนี่ยจะจับดาบทั้งคู่ แต่สำหรับ Swordsman เนี่ยเขาจะใช้ดาบกับโล่ทั้งสองอาชีพเนี่ยเป็นด่านหน้าให้กับเพื่อนๆ ก็คือเป็นตัวด่านหน้าเป็นตัวรับเท้าให้กับเพื่อนๆนั่นเอง สำหรับอาชีพ Warrior นะคะ อาชีพที่เป็นที่นิยมของเหล่าเกมเมอร์ Legend of Edda มากๆนะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาเป็น damage ระดับกลางระยะใกล้เนาะซึ่งเป็นสายเปิดแล้วก็ยังยืนได้อีกทนทานใน Guild War มากๆ มี skill stun หมู่แล้วก็ debuff ศัตรูได้ด้วยนะคะ เขาฟาร์มง่ายเพราะว่าเขา skill หมู่เยอะ แล้วก็เก็บเลเวลแบบปาร์ตี้ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยเขาจะเปลืองยามากๆ เพราะว่าตัวเขาจะชนกับ monster หรือว่าคู่แข่งตลอดเวลานะคะ damage เขาจะเป็นระดับกลางๆ เน้นเปิดให้สาย damage จัด kill มากกว่า ก็คือเหมือนเข้าไปเปิดปุ๊บ debuff แล้วก็เรียกให้เพื่อนปิด job นั่นเอง ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของอาชีพนี้ก็คือต้อง combo skill เก่ง ต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเยอะนะคะ ก็คืออาจจะแบบทำให้การสื่อสารผิดพลาดหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะ combo ไม่สมบูรณ์นั่นเอง ส่วนอาชีพ Swordsman นะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยเขาเป็นสายป่วน เขาทนมาก เขายืนได้นานที่สุดและใน Guild War เนี่ย เขาจะมี skill CC เน้นป่วน แต่เขาไม่เน้น kill นะ เขาเน้นป่วนไม่ให้พระ heal เน้นป่วนไม่ให้คนอื่นทำ skill ได้นั่นเอง แล้วเขาก็สามารถฟาร์มได้ด้วยแต่ค่อนข้างช้านะคะ ข้อเสียของเขาเลยคือ damage เขาน้อยมาก damage เขาน้อยมาก ถ้าของไม่ถึง จะเล่นได้ค่อนข้างลำบาก คือเน้นชนอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็ฟาร์มเองได้ช้า เขาควรจะไปเป็นปาร์ตี้นะคะ ในทุกกิจกรรม ส่วน Mage สายอาชีพสุดท้ายและเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นโจมตีเวทนะคะ แบ่งออกเป็น 2 สายนั่นคือ Cleric นะคะ Cleric จะเป็นสายพระเน้น heal เน้น buff ให้เพื่อน support เพื่อนไปแล้ว 98%อีกสายหนึ่งจะเป็น Wizard นะคะ Wizard ก็คือจะเป็นสายโจมตีโดยเฉพาะ damage ระยะไกลที่แรงมากๆค่ะ สำหรับ Cleric นะคะ เป็นอาชีพอีกอาชีพที่ค่อนข้างนิยมเล่นกันนะคะ เพราะว่าข้อดีของเขาเลยก็คือเขาเป็นสาย Full Support sup ทุกที่ไม่ว่าจะตีมอนตีคนตีเป็นหมู่คณะหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยเขาสามารถยืนได้นานเนื่องจากอาวุธของเขามี orb แล้วก็มีโล่นะคะ ซึ่งเขายืนได้นาน heal ได้เด้งเลือดได้นะคะ เขามี skill ป่วนแล้วก็ buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ เขาเป็นที่พึ่งพาของหลายๆคน ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาในทีม หรือไม่มีเขาในกิจกรรมสักอย่างหนึ่งเนี่ย เกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนั่นเอง ข้อเสียของเขาเลยก็คือเขาจะตีได้ทีละตัวแล้วก็ damage เขาไม่ได้จัดค่ะ ส่วน skill ของเขาเนี่ยจะเป็น skill curse ลดเลือดทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็คือจะไม่ใช่ burst damage นั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นเป้าหมายแรกๆของศัตรูใน Guild War ด้วยนะคะ อาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพ Wizard นั่นเองค่ะ Wizard เนี่ยข้อดีเนี่ยเขาเป็นสายโจมตีเวทระยะไกลที่แรงมาก แถมเขายังเป็นหนึ่งเดียว แทบจะเป็นหนึ่งเดียวเลย1ใน 6 อาชีพที่เป็นโจมตีเวท ซึ่งคนจะไม่ค่อยทันระวังกับการโจมตีเวทเท่าไหร่ ดังนั้นมันจะตีได้เข้าได้ลึกมากๆนะคะ skill หมู่เขาก็กว้างมาก และเขาฟาร์มแบบปาร์ตี้ได้ดีมาก buff เพื่อนได้อีกต่างหาก ส่วนข้อเสียเนี่ย ข้อเสียตัวเขาจะบางมากๆ เขาจะยืนค้ำไม่ได้เลย เนื่องจากอาวุธที่เขาใช้เนี่ยเป็นไม้เท้านะคะ ไม้เท้าที่ใช้2มือเนาะ ก็เลย ไม่มีโล่ไม่มีอะไรทั้งนั้น ตัวเขาจะบางมากนะคะ แล้วเขาก็ยังใช้ระยะเวลาในการร่าย skill ค่อนข้างนานอยู่ด้วย แล้วก็ยังโดนเล็งใน PVP ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราพูดเรื่อง Guild War หรือว่า RVR เนี่ยค่อนข้างหนัก ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เรื่อง position ในการยืนของแต่ละอาชีพให้ดูนะคะ ซึ่งอาชีพที่อยู่ด่านหน้าเลยก็คือที่เราบอกก็คือ Swordsman ก็คือดาบกับโล่นั่นเอง เขาจะถึกมาก เขาจะเข้าไปป่วนข้างในทีมศัตรูนะคะ ส่วนอาชีพที่จะต้องเข้าไปเปิดต่อก็คือพวก Warrior ไม่ก็ Assassin นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเปิด และตัวที่จะปิด damage ก็คือตัว Wizard ไม่ก็ Archer นั่นเอง ส่วนพระที่เป็น Cleric เนี่ย Cleric ก็ต้องพยายามอยู่ท่ามกลางเพื่อน ให้ heal ทุกคนในปาร์ตี้ได้ทัน อันนี้คือเป็น position คร่าวๆ อาจจะไม่ได้เป๊ะตามตัวหรือว่าเป็น position ที่ effective ขนาดนั้น แต่ก็คือทุกคนสามารถอิงตามนี้ได้ แล้วก็ไป adapt ใช้ในแบบของตัวเอง อันนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัว เป็นแค่ position ที่เรายืนแล้วเรารู้สึกปลอดภัยนั่นเองค่ะ คนอาจจะสงสัยระหว่าง Assassin กับ Warrior นะ ในเมื่อตำแหน่ง position มันมีความใกล้เคียงกันนิดหนึ่งนะคะ ในแง่ของ Assassin เนี่ย stat ที่เขาได้มาติดตัวมาเนี่ย เขาจะเน้นหลบหลีก เขาจะเน้นสร้างความเสียหายแบบ critical แล้วก็โจมตีเร็วนะ อันนี้คือ Assassin ส่วน Warrior เนี่ย เขาจะเน้นความทนทานหรือ Vitality ตัวทนทานเนี่ย แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ และมี CC นึกออกปะ อันนั้นคือ Warrior ซึ่งแค่ของ PVE Assassin เนี่ยจะฟาร์มได้ทีละตัว แต่เขาเด้งเลือดได้อย่างที่บอกเนาะ แล้วเขาก็ปิด job ไวด้วย ใน patch นี้นะ ใน patch นี้เท่านั้นนะ ในแง่ของ PVE ของ Warrior Warrior จะฟาร์มได้ทีละหลายตัว แต่อาจจะใช้เวลามากกว่าเล็กน้อย โอเคปะ ก็คือเขาจะมี skill ไม่เหมือนกันเลย มี stat ไม่เหมือนกันด้วย ส่วนในแง่ของกิลเผ่าหรือ RVR เนี่ย Assassin จะเน้นเข้าไปป่วน เข้าไป kill และรีบออก รีบขโมย Objective ของฝั่งตรงข้าม ก็คือรีบขโมยหิน Relic หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นสายโจรเหมือนสายรีบเข้ารีบออกอะ่ะ ส่วน Warrior เนี่ยจะสายเน้นยืนให้เพื่อน เปิดให้เพื่อน debuff และให้เพื่อนรีบปิด job ก็คือเป็นตัวแบบเข้า step 1 Assassin อาจจะเป็น step 2ต่อจาก Warrior แล้วตัวอื่นอาจจะตาม Assassin อีกทีหนึ่งโอเค อันนี้จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ แต่อย่างไรก็ตามอันเนี้ยมันคือ patch 30 เท่านั้น ถ้ามี patch อัปเดตเพิ่มเติม skill มันก็จะเพิ่มเติมกันไป เอาละค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์เหล่านี้ที่ให้ข้อมูลเราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ส่วน Legend of Edda Server Classic ก็เปิดให้บริการแล้ว สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ฟรี แล้วมาเจอมาคุยกันได้เลยนะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ